สอนวาดภาพระบายสีแมงปอบายยุกิมิสะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไคร b e ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดภาพเจ้าแมงปอขึ้นมาค่ะโดยครูพี่เพื่อนจะใช้เป็นปากกาเมจิกสีดําในการวาดนะคะสําหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรือปากกาลูกเลื่นสีดําแทนได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันค่ะ thank thank เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแมงปอของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ